ไก่เลย
ขนมไม่ใช่ไก่เลย เนี่ยเหรอ
ขนม
นี่มันคืออะไร
ขนม
ขนมอะไร
ขนมกินเลย
กินเลย ใคร ให้แม่กินเลย
แม่กินเลย ไอ้กินเดียว
แล้วมากินยัง แล้วมันคืออะไร
ขนม
ขนมอะไร
ขนมไก่
ขนมไก่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
รสป๊อปคอร์น
คอร์น
อร่อยนะครับ
อ้าว ไม่ใช่คอร์น
ป๊อปคอร์น
ไม่ใช่คอร์น
ทำไมไม่ใช่คอร์นล่ะ รสข้าวโพดเหรอ
ไม่ใช่ พ่อไม่ใช่ ไก่
ฮะ รสไก่ใช่ที่ไหนเล่า
น่ะ คอร์น
รสป๊อปคอร์น
คอร์นไม่ใช่
ป๊อปคอร์น
คอร์นเนอะ
ใช่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
น้ำ
ต้นไม้ เราอยู่ที่ไหนกันตอนเนี้ย
น้ำ
น้ำไหน
น้ำตกหวาน